อรุณสวัสดิ์ครับพี่น้องออนไลน์ทุกท่านครับผู้มีความเพียรผู้มีความขยันนะครับท่านใดต้องการมีใบอนุญาตนายหน้าประกันวินาศภัยนายหน้าประกันชีวิตแบบอิสระนะครับทำงานผ่านระบบออนไลน์แค่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตอยู่ที่ไหนก็ได้ทั่วประเทศสามารถทำงานได้นะครับก็ชีวิตคือการเดินทางครับโอกาสมีไม่มากนักนะครับผ่านมาแล้วก็ผ่านไปแล้วก็ส่วนใหญ่มันก็จะเป็นแบบนั้นนะครับทุกวันที่ 1 11 21 นะครับทางคปภ.เปิดสนามสอบให้จองสอบนะครับแล้วก็ผมสามารถดำเนินการจองสอบให้พี่น้องท่านใดที่สนใจทักสอบถามผมเข้ามาได้เลยนะครับเหนืออีสานกลางใต้ตะวันออกตะวันตกนะครับแล้วก็ผมยินดีให้คำปรึกษาตลอดไปนะครับก็ขอให้พี่น้องมีความสุขสนุกกับการทำงานไม่ว่ากิจการงานใดก็สำคัญเช่นเดียวกันนะครับแต่วันนี้เราต้องการเพิ่มช่องทางสร้างรายได้ที่มีอิสระแล้วมีรายได้ในวันที่เราอาจจะไร้เรี่ยวแรงในอนาคตนะครับที่ไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับเรายังมีรายได้ เป็นรายได้ที่เราไม่ต้องขายแรงขายเวลาให้กับใครอีกต่อไปนะครับทุกคนทำได้ครับ